คู่นี้สิครับท่านผู้ชมเป็นศึกแชมป์ชนแชมป์ครับ อาจจะต้องมีหนึ่งเดียวเลยครับแชมป์รายเดียวที่จะคว้าชัยไปในวันนี้ เอาละครับเดี๋ยวรอติดตามครับเป็นคู่ที่น่าสนใจและก็น่าดูอย่างยิ่งครับในรุ่นพิกัด 54 กิโลกรัมซึ่งเป็นเวทพิกัดที่ถนัดของทั้งคู่ครับ ทางด้านมุมน้ำเงินครับเจ้าของฉายาขุนเข่าเมืองจามเทวีครับเรียวไผ่อสนิทพันธ์ ชื่อจริงชื่อนายวีรพงษ์จาไผ่ครับจากตำบลทุ่งหัวช้างอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน ปัจจุบันในวัย 24 ปีกับส่วนสูง 172 เซนติเมตรส่วนทางด้านมุมแดงขุนศอกปริดวิญญาณจากอำเภอสอยดาวครับจังหวัดจันทบุรีนายสันติสุขไกลลอดครับ หรือว่าเพชรพัทยาเพชรอาศิระครับปัจจุบันในวัย 26 ปีครับแก่กว่า 2 ปีครับส่วนสูง 164 เซนติเมตร
คู่นี้พิสูจน์กันระหว่างศอก ปริดวิญญาณของเพชรพัทยากับเข่าของเรียวไผ่เลยครับ
เอาละครับ ขวากับขวาครับ ด้านเรียวไผ่ก็เป็นมวยเข่าอาชีพครับส่วนทางด้านเพชรพัทยาเนี่ย แน่นอนครับศอกแกคมกริบครับ
นอกจากศอกแล้วยังมีหมัดที่อันตรายเลยครับ และเป็นมวยที่ต้องบอกว่า IQ มวยนี่180เลยครับเพชรพัทยา
เอาละครับวางด้วยแข้งขวาครับ เรียวไผ่โดนเล่นงานฐานล่างซะแล้วครับ
เพชรพัทยาถีบซ้ายไว้เรียวไผ่พยายามจะขยับเลยครับวางแข้งซ้ายหน้า
เอาละครับสายหน้าบ้างเอาเลยครับแต่ว่าจังหวะคืนขวาของธนาเรียวไผ่ทำได้ครับ
รอจังหวะสวนอยู่แล้วครับเรียวไผ่ เพชรพัทยาขยับตบด้วยหมัด 1-2
เมื่อสักครู่นี้โดนศอกเข้าไปครับ เอาละครับพยายามจะวางด้วยแข้งขวา เพชรพัทยาหลวมไปเหมือนกันครับโดนศอกทักทายเข้าไปครับ ครับวางด้วยแข้งขวาอีกทีครับเพชรพัทยา
โอ้ยเอาแล้วครับพยายามจะตบด้วยหมัดฮุกขวา หลวมไม่ได้ครับหลวมเข้ามานี่เจอเลยครับ
ครับวัดระยะต่อครับถีบซ้ายจิกเข้ามาเจอแข้งขวาของทางด้านเรียวไผ่
เรียวไผ่นั้นระวังตัวแจเหมือนกันครับรู้กิจศอกของเพชรพัทยาแล้วครับ
เอาละครับ ส่วนเพชรพัทยาก็รู้เหมือนกันครับว่าเรียวไผ่มีเข่าครับก็ไม่พยายามจะเน้นที่วง้ในนี่ครับมาทันทีครับไม่ทันขาดคำครับตั้งไว้เสียบด้วยขวาคืน
โอ ย โอ้เอาแล้วครับพยายามจะตั้งกำแพงเสียบด้วยซ้าย ล็อกในได้เสียบด้วยซ้ายคืนทันทีครับเรียวไผ่ เพชรพัทยาพยายามจะเล่นงานบริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายด้วยเข่าแล้วครับ
ยังขึ้นคอไม่ได้ครับทางด้านเรียวไผ่ มวยเข่านี่ขึ้นคอไม่ได้ก็ลำบากนะครับเอาละครับมาแล้วครับตีด้วยเข่าขวาล็อกได้แล้วข้างหนึ่งครับพยายามจะคีบด้วยแขนซ้ายครับแต่ว่า
โอ้ย
ปะติดปะต่อไม่ได้ครับทางด้านเรียวไผ่
ดูความฉลาดของเพชรพัทยาแล้วก็พยายามจะกดแขนไม่ยอมให้เรียวไผ่นั้นขึ้นคอได้เอาแล้วครับจังหวะหมัดขวาแล้วกระทุ้งด้วยเข่าซ้ายเรียวไผ่ล็อกในได้ตีด้วยเข่าซ้ายทันที
ครับจับได้แล้วเด้งขวาตาม นี่นะครับวงในของทางด้านเรียวไผ่ครับ โอ้โหต้องระวังตัวแจทั้งคู่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับงานแบบนี้ถือว่าเป็นงานยากของทั้งคู่ครับ ถ้าผ่านยกนี้ไปได้ต้องแก้เกมกันหนักเลยครับ
โอ้พยายามจะโต้ด้วยขวาแล้วครับเพชรพัทยาเลียวไผ่พยายามจะเบียดเข้ามาพยายามจะล็อกในทิ้งหมัดขวายังวืดแล้ววางเติมด้วยแข้งซ้ายแล้วครับ
ไฟที่แล้วนี่แพ้ให้ปานเพชรเนื่องจากหยุดไปนานครับเลียวไผ่ เอาละครับเดี๋ยวดูว่าร่างกายจะกลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิมหรือยังครับ
ร่างกายกลับมาเต็มร้อยนี่ต้องยอมรับแล้วครับเป็นนักมวยคุณภาพอีกคนหนึ่งของวงการแล้วครับเลียวไผ่หมดยกที่หนึ่งครับ
มุมน้ำเงินเนี่ยวันนี้ได้ทั้งพลาดอนเล็กและก็ตระกูลทองอสนิทพันธ์ครับขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงส่วนมุมแดงครับเป็นทางด้านเจ้าแสงจันทร์เพชรอาศิระครับ เป็นเพื่อนร่วมค่ายและก็มีดีกรีเป็นถึงระดับแชมป์จากรายการ the champion มวยไทยตัดเชือกอีกด้วยครับ ดูครับจังหวะถีบขวาหลวมครับเจอฮุกขวาของทางด้านเพชรพัทยาทันทีครับโอ้โหดูครับหลุดไม่ได้เลยครับเกมการชกของคู่นี้แล้วดูครับวงในเสียบขวานำเข้ามาก่อนครับทางด้านเรียวไผ่
โอ้โหลูกเสียบของแกนี่อันตรายครับว่าต่อยกที่2ครับเรียวไผ่ขยับทันทีครับพยายามจะเดินเกมของตัวเองแล้วครับวงในเมื่อศอกขวาของเพชรพัทยาทักทายมาแล้วครับ
เรียกว่ามาแล้วครับเดินเครื่องแล้วครับศอกของเพชรพัทยาจิ้มด้วยกำปั้นขวางัดด้วยศอกขวาอีกที ต้องระวังครับระดับการชกในระยะประชิดเนี่ยมีศอกมาตลอดนะครับทางด้านเพชรพัทยา
พยายามจะวางซ้ายหน้าแล้วครับเพชรพัทยา เรียวไผ่ขยับมาเสียบด้วยเข่าขวาเจอศอกขวาสวนเอาแล้วครับแลกกันแล้วครับ
นี่แหละครับ เจ้าของฉายาขุนศอกปริดวิญญาณไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่ๆครับ มาศอกคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าดื่มเลือดมาหลายคนครับ
เอาแล้วครับวงในเลียวไผ่ตีด้วยซ้ายเจอเหลี่ยมเลยครับ
เอาละครับแยกออกครับแยกออกอย่าขัดขาครับดรนาคิดคำศรีเตือนไปที่ทางด้านเพชรพัทยา
เลียวไผ่ยังคงเดินเกมต่อแล้วครับขยับเข้ามาเพชรพัทยาพยายามจะถีบซ้ายไว้เลียวไผ่ยกซ้ายหลอกพยายามจะวางซ้ายแต่ยังมืดครับ
เอาละครับขยับมาจิ้มลำตัวเอาหลวมมาไม่ถึงเหมือนกันครับทางด้านเรียวไผ่ยังเติมด้วยแข้งขวาได้เกี่ยวได้คืน
โอ้โหดูครับเลือกเอาเนื้อเน้นๆเลยครับขยับทิ้งน้ำมัน 1-2 เติมด้วยแข้งซ้ายเกี่ยวได้เติมด้วยแข้งซ้ายคืนเหมือนกัน
โอ้ยมายังไงคืนอย่างนั้นครับมาครับถีบซ้ายนำเข้ามาครับเรียวไผ่พยายามจิ้มลำตัวเรียวไผ่เสียบขวาจับมัดแล้วครับอาครับตี โอ้โหยังโดนแข้งครับครับต้องมัดมาพยายามจะลูดเพชรพยาตีก่อนครับเรียวไผ่พยายามจะกดมาแทงขวา
โอ้โห
โอ้กดคอมาเสียบครับในจังหวะสุดท้าย
เลียวไผ่ขยับเข้ามา เพชรพัทยาก็ไม่หนีเลยครับเลียวไผ่วางซ้ายเพชรพัทยารอจังหวะอยู่ครับปักด้วยศอกซ้ายทันที
เอาละครับกระซวกมาแล้วเอาละครับศอกซ้ายของท่าเรียวไผ่ พยายามจะตั้งไว้กดเอาไว้ครับแต่ว่าตีไม่ได้ครับเรียวไผ่
ไปขยับเข้ามาเพชรพัทยารอจังหวะ ขยับ ชิงจังหวะกันอยู่ครับดูครับเกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยศอก
ครับกระทุ้งเข้ามา เสียบอีกทีครับทางด้านเรียวไผ่แม่เบิ้ลเลยครับมีแถมครับ เอาละครับยังเป็นฝ่ายทางด้านเรียวไผ่ครับเดินหน้าแต่ว่าเพชรพัทยาปักหลักรอ วางด้วยแข้งขวาครับ
ขยับโยกเข้าหาแล้วครับเรียวไผ่ เพชรพัทยาเสยอัปคัตเรียวไผ่ล็อกในได้ล็อกได้กดมาตีด้วยขวาเจอขวาสวน
ยัดด้วยเข่าซ้ายเอาเลยครับเด้งตีแต่ว่าเป็นทางด้านเรียวไผ่โอ้โห นี่แหละครับวงในพื้นที่หากินครับ
พยายามจะถอดมาเสียบเลยครับเรียวไผ่ เบียดเข้ามาเจอทีปักด้วยศอกซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าขวากดแขนแล้วตีด้วยขวาครับเพชรพัทยาพยายามจะใช้เหลี่ยม
ครับเรียวไผ่พยายามจะเด้งซ้ายตามเข้ามาครับ โอ้โหนี่นะครับวงใน ระยะประชิดแบบนี้เนี่ยชอบนักแลครับเอาครับพยายามตีซ้ายเหน็บเข้ามาพยายามจะใช้เหลี่ยมแล้วตีอีกที แล้วตั้งกำแพงไว้เรียวไผ่ลากมาตี
โอ้โหพยายามจะลากมากระซวกแล้วหมดยกที่2ครับ กลับมาที่ max สเตเดียมกันอีกครั้งครับโอ้โห พยายามจะเร่งเกมแล้วครับเรียวไผ่ แต่ก็เร่งมาหลวมนี่เจอศอกดักเจอหมัดสวนแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับทีมงานติวเข้มเลยครับทางด้านเพชรพัทยาในช่วงปลายยกไปหลวมหรือไปเพลินครับเล่นวงในกับทางด้านเรียวไผ่ครับ ทำให้นี่แหละครับ โอ้ต้องบอกว่าชื่อเสียงเรียวไผ่เนี่ยสะสมมาด้วยเข่าล้วนๆครับโอ้แล้วพอไปเล่นวงในเจอทางด้านเรียวไผ่กระทุ้งแต่ละทีครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับยังเหลือเวลาครับ3 นาทีสุดท้ายครับศึกแชมป์ชนแชมป์ระหว่างทางด้านเพชรพัทยามุมแดงกับเรียวไผ่ในมุมน้ำเงินครับ
โอ้พยายามจะเน้นที่เข่าแล้วครับเรียวไผ่ล็อกในเสียบด้วยซ้ายโอ้เจอเหลี่ยมแม่แกล็อกล่างทันทีเหมือนกันครับแก้เกมได้ดีครับเรียวไผ่
เอาละครับ จิ้มลำตัว พยายามจะนวดเป้าใหญ่เลยครับ ขยับมาเสยด้วยพัดขวาแล้วเทเลยครับ
โอ้โหดูหลักเหลี่ยมของแกครับไม่ธรรมดาเลยครับและเสียบด้วยเข่าซ้ายล็อกในได้เรียวไผ่พยายามจะตีด้วยซ้ายคืน
วันนี้เนี่ยศอกปลิดวิญญาณยังไม่ค่อยได้ใช้งานใช้การเลยครับ เอาละครับคำไว้จิ้มลำตัวเสียบด้วยเข่าซ้ายฝันมาแล้วเตะอีกทีครับทางด้านเจ้าเรียวไผ่
โอ้เรียวไผ่พยายามจะเล่นเกมแล้วครับถีบซ้ายขยับมาปักด้วยศอกซ้ายเลยเพชรพัทยาเรียวไผ่ล็อกได้ตีด้วยซ้ายเอาแล้วครับกดได้ ตีด้วยซ้าย ตีด้วยซ้ายทีโอ้โห
บินจากลำพูนครับตีกลางหลังเลยครับทางด้านเจ้าเรียวไผ่เอาละครับกระชับพื้นที่ต่อครับ ขยับมาซ้ายหน้าเกี่ยวได้เทก่อนครับทางด้านเพชรพัทยา
โอ้โห เอาละครับเรียวไผ่เบียดเข้ามาเพชรพัทยาเสียบซ้ายแล้วกดคอไว้เรียวไผ่ตีด้วยซ้ายทันทีพยายามจะขวางหน้าแล้วครับเรียวไผ่เสียบด้วยขวา
โอ้แกกดคอได้แต่ว่าตีไม่ได้นี่แหละครับทางด้านเพชรพัทยา ครับ วงในเป็นของทางด้านเรียวไผ่อย่างต่อเนื่องครับเพชรพัทยางัดด้วยศอกซ้ายตั้งแขนไว้เสียบมาอีกทีครับเรียวไผ่ ตั้งแบบนี้ครับเคลียร์ก่อนครับแล้วตีด้วยเข่าขวาตามครับยังเถียงได้อยู่นะครับทางด้านเพชรพัทยา
โอ้โหจังหวะเสียบขวาของเลียวไผ่นั้นทำได้ดีครับเอาละครับยังเดินเกมต่อครับเลียวไผ่พยายามจะเล่นงานเพชรพัทยาด้วยวงในล็อกในได้ เข็นเข้าเชือกแล้วตีด้วยขวาเพชรพัทยาพยายามจะสวนด้วยเข่าขวาคืนเหมือนกัน
เอาละครับ ดร.นาคินแยกออกมาเพชรพัทยาพยายามจะปักหลักรอครับถีบด้วยซ้าย แย่มางัดด้วยศอกเอาดึงได้เสียบขวาเลยครับ เอาครับตั้งไว้เสียบอีกที นี่ครับ
โอ้เอาแล้วครับ
อ้าวแล้วศอกกลับกลายเป็นทางด้านเลียวไผ่ครับที่งัดมาใช้
โอ้แล้วดูครับแกหมุนเหลี่ยมตีด้วยซ้ายเลยครับโอ้ยเนื้อเลยครับ
โอ้โหจัดให้ครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ของทางด้านเจ้าเรียวไผ่เอาละครับในช่วงโค้งสุดท้ายครับในช่วง40กว่าวินาที
ยังคงเปิดเกมเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวาเพชรพัทยาหน้าใสเหลี่ยมเททิ้งเลยครับ
ยังใช้เหลี่ยมได้อยู่ครับ เอาละครับเพชรพัทยาขามโอ้โหเรียวไผ่เสียบก่อนเพชรพัทยาตี เอาเลยครับยังกระทุ้งด้วยซ้ายได้อยู่ครับ แยกออกมาครับโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับยังเป็นฝ่ายเลียวไผ่ครับที่พยายามสืบเท้าเดินต่อเนื่องครับจับได้เคลียร์ล่างเอาแล้วเสียหลักลงไปพร้อมกันครับ
โอ้เสีย
เอาละครับลุกขึ้นมาก่อนครับทางด้านเรียวไผ่
ขยับเข้ามาเพชรพัทยาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเลียวไผ่เสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าซ้าย โอ้ดูครับกดแขนได้เสียบด้วยซ้ายหมดยกที่3ครับ
ครบ3ยกเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับในศึกแชมป์ชนแชมป์ระหว่างทางด้านเพชรพัทยาเพชรอาศิระครับ นักชกจากจันทบุรีในมุมแดงครับกับด้านเรียวไผ่อสนิทพันธ์ นักชกเจ้าของแชมป์จากลำพูนครับในรุ่นพิกัด54กิโลกรัมในวันนี้ครับ นี่เลยครับพยายามจะเปลี่ยนแผนมาเล่นสู้ในครับแต่ว่าเรียวไผ่แกมีจังหวะฉายจังหวะโชว์ดูครับจับได้แทงซ้ายลูดออกมาอีกที แล้วพยายามจะตีด้วยขวาตามครับ โอ้โหแล้วดูครับนี่นะครับจังหวะฟันศอกของทางด้านเรียวไผ่ แล้วแทงซ้ายเติมครับ โอ้นัวเนียกันพอสมควรแล้วนี่ครับเป็นจังหวะที่โอ้หลักเหลี่ยมครับพลิกกันไปพลิกกันมาครับ โอ้ต่อสู้กันในชั้นเชิงแล้วก็หลักเหลี่ยมครับเอาละครับท่านผู้ชมไปบนเวทีกันก่อนครับ
The first war, no retreat, no surrender, and now let's check out Butterflies.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android.
No prize Max Muay Thai Mobile App
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner. และผู้ที่ได้รับการชูมือครับได้แก่นักชกจากมุมน้ำเงิน เรียวไผ่อสนิทพันธ์เป็นฝ่ายพลิกเอาชนะไปอย่างสุดมันครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ คู่หน้าคู่เดือดประจำรายการในค่ำคืนนี้ครับ Please stay tuned. You don't go anywhere. We'll be right back after short break. Next fight, main event of the evening. This is Muay Thai Battle.